สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเจอกันกับแพรวอยู่ป่าเห็ดคือเก่าจ้า ตอนนี้กะฟ้าแจ้งแล้วนะคะ หลังจากที่ฝนตกมาหมดมื้อ บ่แม่นหมดมื้อ เคิ่งมื้อค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาเข้าป่านะคะ ของหญิง ขออนุญาตนุ่งเสื้อ เสื้อกันฝน
ตะกร้าคู่ใจของเรานะคะ มีด วันนี้มีน้ำไปนำค่ะ วันนี้กินโจ๊กนะคะ โจ๊กซีโร่ โอเคจ้ะพี่น้อง บ่เว้าหลายยายห่าง เห็นเห็ดแล้วเด้ ไปเร็วๆ ไวๆ มันสิบ่ทันเพิ่น พี่น้องค่ะ บ่อยขึ้นมา เห็นแล้วดิ เห็ดเผิ้งหวานเนี่ย น้องงามมาก อ่อนๆ ว้า ปาดขาแม่จ้า ปาดขาแม่จ้า เก็บค่ะ โอ้โห ดอกแรกแหกหมาน หมานแฮงค่ะ หมานเลิศ <laughs> เดี๋ยวไปเก็บอีกก่อน เดี๋ยวไปตัดขาข้างบนจ้ะ ใส่ตะกร้าไปก่อนนะคะ โอ้ย ปิดรู ปิดรูค่ะ โอเคจ้า พี่น้องคะ ในความตาดีของหญิงแบบว่า <laughs> น้องมะลิเกิดอยู่เลิกปานใด ก็บ่พ้นสายตาแม่ ว้าย ขาสวยมาก เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องนะคะ มาค่ะ บัดนี้ มันสิได้บ่นี่ ติดรากมา โอ้โห พี่น้องคะ ว้าว ขออนุญาตตัดเลยนะคะ ในความฟินาเล่ ในความฟินาเล่นั่นค่ะทุกคน อุ๊ย มีเจ้าของ เดี๋ยวไปตัดขาสองดอกพร้อมกันจ้ะ สองดอกแรกค่ะ งามๆ เลยค่ะ งัวงามคู่ อุ๊ย เห็ดกิ่ง กิ่งคุลุนคุลุน ว้าย อ่อนแฮงจ้ะ อ่อนมาก คันมาทันจังซี่ล่ะจ้ะ ขูดออกค่ะ ปีนี้บ่ตัดออกหลาย เห็ดมันอึดนะทุกคน อันนี้รู้สึกว่าจะป่วยนะคะ ดอกแรก กล้องโฟกัสใส่นี่ อุ้ย ดอกที่สองค่ะ ดอกนี้ยังเลิศ อุ้ย อ่อนแฮงจ้ะ ฟินาเล่ชนะเลิศ พี่น้องขา ให้ความปังหญิง ไปต่อจ้ะ สองดอกมันหมานค่ะ พี่น้องคะ เบิ่งน้องอยากออก จกป่ะนี่ บ่จกดอก ย่านงู นี่ค่ะดอกหนึ่งให้เบิ่ง น้องอยากออกแฮงจ้ะ ว้าย พุ้นดอกหนึ่งค่ะ ข้างเทิง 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 อย่าไปจ้ะ ชมวิวจากป่าเห็ดค่ะพี่น้อง หม่องเก็บเห็ดอยู่สูงบ่จ้ะ วิวสวยมาก แต่ว่าเราไม่เน้นวิวค่ะวันนี้ เพีย หม่องเฮาสิไป ใบไม้เปลี่ยนสีแล้วนะคะ ไปจ้ะ ขาลายค่ะ เฒ่าละ บ่เอา เมื่อย เสียงเศร้าหาบหาบขึ้นเขามาเนาะ มีบ่เนาะ คือมาแห้งแท้เนาะ ซะมามืดแท้บัดนี้ หนังไก่หนึ่งค่ะ นี่อันนี้มันแสบพี่น้อง กล้องคือเป็นจังซี่ ปรับตามสีใหม่ เดี๋ยวเถียงกันกับกล้องจะเข้ากันจ้ะ นี่เป็นจังไดปะนี่ โอ้ย สั่งกล้อง <laughs> พี่น้องเห็ดเผิ่งค่ะบางเนี่ย ไปละ อันนี้คือขาลายค่ะ ขาลายก็ขึ้นราแล้วเพื่ออะไร หนังไก่ค่ะทุกคน อ๋อ กำลังขึ้นจ้ะพุ่น เป็นเส้นเป็นสาย ว้าย หนังไก่หลายจ้ะพี่น้อง เอาบ่นี่ บ่เอาดอก น้อยโพด มื้อหลังจั่งว่ากัน โอเคนะ รออยู่ตรงนี้นะ ว้าย พี่น้องคะพี่ หนังไก่ยั่วๆ โอ้ย เดี๋ยวแพรวสิไปสาธิตวิธีการทำหนังไก่ผัดพริกนะคะ นี่ มันจะเป็นขนจังซี่จ้ะ เห็นบ่ นั่น คันบ่มีขนเพิ่นก็เอิ้นเห็ดหนังแกะนะคะ อุ้ย งาม เลิศซะแม่นแต่น เด็ดขาเลยจ้ะ เป็นนิ่มๆ เลยนี่ หนู ไปต่อค่ะ โอ้ย พี่น้องคะ ดงเห็ดหนังไก่บ่เนี่ยมาเจอนี่ นี่ค่ะพี่น้อง พี่น้องเบิ่งค่ะ อุ้ย ขาลายอีกหนึ่ง ปัว กองไว้ตรงนี้ นี่ ตั้งกล้องดีกว่าเนาะจ้ะเนาะ หลายอยู่ ตัดทางนะ ฝนตกแล้วใหม่ๆ กรอบกรอบจ้ะ บายค่อยๆ นั่นก็หัก นี่ อุ้ย ดอกนี้คืองามแท้นี่ บ่ตัดเลย โอ้ย เยอะค่ะทุกคน เยอะ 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 ขาอวบมาก พี่คะ พี่น้องกำลังขึ้นเลย จำไม่เอาได้จ้ะ ดอกหนึ่ง ขาลายสองค่ะ ถืกฝนแล้วเป็นหยังคือเป็นจั่งซี้ บ่ได้จ้ะ บ่เอาไป เอาไว้นี่ล่ะ เห็นขาลายดอกหนึ่งว่าหันอยู่ไส นี่จ้ะ อุ้ย แก่ ว้าว อยู่ข้างนอกหลายดอกจ้ะ เห็นแล้ว เห็นแล้วพี่น้อง มาค่ะ มาค่ะ ได้บ่นี่ พ่อใหญ่เจ้าเฮ็ดอีหยังเสียงดัง โอ้ย พี่น้องค่ะ หลายหลาย นี่ นี่ นั่น นั่นดอกนึงค่ะ เมื่อยแล้วเด้ ท่านผู้ชม ท่านผู้ฟัง <laughs> นี่ค่ะ สามดอกยั่วๆ อุ้ย ได้หลายแล้วเด้ ว่าไป เดี๋ยวเฮาย้ายป่าจ้ะบัดนี้ เดี๋ยวไปดูว่า เอ้า ว้าย คุณแม่คือมายืนเฒ่าอยู่นี่ นั่นคุณลูก ว่าสิย้ายป่าคือหลาย นั่น หักขาป้อแปะเลย หักบ่ได้มันเหนียว <laughs> ถืกฝน ย้ายป่าไปเบิ่งป่าเห็ดเหลืองจ้ะบัดนี้ ว่าสิมีบ่ ปีนี้บ่ทันได้เก็บเห็ดเหลือง พอกำมือจ้ะปีนี้ เดี๋ยวเราไปเบิ่งเห็ดเหลืองจ้ะ มาถึงป่าเห็ดเหลืองแล้วค่ะพี่น้อง ติดถนนหม่องเก่านะคะ แต่ว่าในความเจอเดินจะด่า แพรวลืมมีดไว้ในป่า ได้กลับไปเอามีดอันใหม่ นี่ โอ้ งึดเจ้าของอีหลีจ้ะ ในความซุ่มซ่ามยืนหนึ่งนั้น พี่น้องเห็นเห็ดเหลืองไปจ้า เห็นไปนะคะ น้องออกแล้วนะคะทุกคน ว่าหันจ่มว่าบ่ทันมีเห็ดเหลือง ว้าย พี่น้องคะ หากินข้างทางเหมือนเดิมนะคะ หญิงแพรวคนโก้ นี่เห็ด พี่น้องเห็นเห็ดปะเนี่ย เนี่ยค่ะ เห็ดนะคะเนี่ย เก็บข้างทาง ถามว่าอายไหม ตอบเลยว่าไม่ นั่นโลด <laughs> โอเคจ้ะ เดี๋ยวมาเก็บเห็ดกันเลยค่ะ เกือบเฒ่าแล้วนะคะเนี่ย เนี่ย เราต้องเอาอ่อนๆอย่างนี้สิยู นี่ นั่งเก็บพับเพียบสวยงาม โอ้ย พี่น้องค่ะ เห็ดกำลังออกนี่จ้ะ อันนี้เอาไว้ก่อนนะคะ งานพีต้องมาเด้นี่ มันบ่เห็นเด้นี่ นั่นเห็นบ่ พี่น้องค่ะ งานผีต้องมาค่ะ คุณผู้ชม <laughs> ผู้ใดบ่รู้จักพี พีก็คือเปิดหานะคะ เอากล้องกับบ่ถืกเห็ดปะเนี่ย เอาหญิง นี่นะคะ ศูนย์ให้เจ้าของ มีดเสีย นางงามจักรยาน ว้าย พี่น้อง พี่น้องคะ นี่นี่นี่ งานพี แพรบอกแล้วงานพีต้องมา ป๊าด จุ่มนี่แหม ขออนุญาตถ่ายรูปจักบุกเนี่ยเถอะค่ะ มันงามแฮง นั่น แชะ เก็บค่ะบัดนี้ ว้าย น้องสวยค่ะคุณ น้องสวยมาก ใส่ตะกร้า นี่มาเอาจุ่มนี้ค่ะบัดนี้ เห็ดเหลืองนี่ แพรวมักเก็บเห็ดเหลืองอยู่จ้ะ มันได้พี มันได้หานะ หูย ดอกนี้งาม ดอกนี้ขาใหญ่ อย่าหักเด้ โอ้ย พี่น้องคะ เกือบเฒ่าละ เกือบไปบ้านใหม่ละ เห็นบ่คะ เห็ดเด้นี่ นั่น เห็ดนะคะเนี่ย อย่าว่าอย่างอื่นเด้นี่ เห็ดเด้นี่ <laughs> ม่วนผู้เดียว เต็มตาเด้ แพรวย้านเหยียบน้อง กำลังออกค่ะพี่น้อง จุ่มนี่ปิดไว้ หญ้าค่ะพันหัว ป่านี่แพรวเก็บ 4 ปีติดต่อกันแล้วจ้ะ ป่าข้างทางนี่ ปีนี้คือเป็นบ่หลาย หือบ่ทันได้โผล่ หือจั่งใด น้องลามมาเลยนะคะ ลามมาพี้ ป่าบลูเบอร์รี่ข้างถนน เดี๋ยวไปดูข้างหน้าค่ะ เกือบแม่นบ่มาค่ะพี่น้อง เกือบแม่นบ่พี นั่น เห็นบ่ ว้าว งาม งามมาก เกือบมาบ่ทันค่ะ เกือบไปทางเพิ่นแล้วเนี่ย งามคัก ปิดไว้ค่ะ นี่ อีกคณะหนึ่ง พี่น้องค่ะ บ่มีผู้เห็นนางเด้ นางอยู่ใต้มอสแหม ดอกเดียวสวยๆ เลยค่ะ หาไว้นี่ มาค่ะทุกคน เก็บเห็ดเหลือง ปีนี้บ่งามจ้ะ ปีนี้เห็ดเหลืองบ่หลาย อิหยังคือมาเกิดอยู่ในฮูจั่งซี้ มันเก็บยากแหม โอ้ มีงูบ่ล่ะนี่ โอ้ย งามจ้ะนี่ จุ่มนี่ได้อยู่นี่ อันนี้เฒ่าแล้วจ้ะ ไม่เอาอันนี้ งามจ้ะ ฝนมาแล้วพี่น้อง สร้างกล้องโฟกัสไปทั่วไปทีป ปกติป่านี่นี่แพรวได้เป็น 7-8 กิโลเลยค่ะ หม่องเดียว แต่ว่าปีนี้เพิ่นแล้งเนาะจ้ะ หน้าร้อนปีนี้คือฝนไม่ตกเลย ออกไม่เยอะ มันบ่งามเลยจ้ะ เห็ดปีนี้ เลือกเอาเนาะ ปกติอยู่ในโพรงนี่ค่ะ เต็มอาญะเลยพี่น้อง ได้หลายตาเลย ปีนี้ไม่มีเลย แห้งแฮง โอ้ย ขาวอวบจังซี่เนาะ ตรงนี้ได้ เก็บน้องไว้ก่อน เก็บก่อนเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวตัดขารอบเดียว ขึ้นราก็มีจ้ะ อันนี้ไม่เอานะคะ ขึ้นรา เอาแค่นี้ พี่จ้ะ กำลังขึ้น เดี๋ยวอีกจักอาทิตย์หนึ่งจะมาเอา ตัดขาขนาดนี้ก่อนจ้ะ พี่น้องคะ ว่าบ่หมานก็ได้อยู่เด้ เกือบเต็มตาแล้วจ้ะ นี่ขนาดเป็นจังได๋เนาะ มันเก็บยากแหม หม่องนี้ หม่องตีหม่องเดียว มันอยู่ในโพสิชันที่เก็บยาก ป๊าด ขานี่แหม เลือดแห้ง <laughs> แพรวเมื่อยแล้วเด้พี่น้อง คำว่าเมื่อยนี่คือ มันเก็บยาก <laughs> พี้ กำลังขึ้นจ้ะ ขึ้นราแล้วก็มี น้ำบ่ถึง คันน้ำบ่ถึงแล้วพอแห้ง พอน้ำมาแล้วก็ขึ้นราเลย ได้บ่เนี่ย มา แต่ถ้ามีน้ำพอเขาจะงามอยู่นะ บ่มีก็บ่มี เห็นไหม บัดพอมา มาหลายปานนี้ นางก็เลยเน่าไปเลย มันก็เลยเป็นอย่างนี้น่ะ โอ้ย แฮงหน่อยแฮงอึด นี่ค่ะพี่ กำลังขึ้น บ่เอาดอก นะ ว่าบ่หมานก็หมานอยู่เด้อค่ะ พี่น้องป้องปาย นี่คณะหนึ่งอยู่ทางขึ้นเลยเนี่ย เฮ็ดจั่งใด๋สิเอาได้ เดี๋ยวลงไปก่อนเนาะ อยากให้พี่น้องเห็นท่ายืน นี่ เอาหัวเข่าดันไว้ เก็บยากเก็บซ่า ผู้ใดว่าเฮ็ดคลิปมันเฮ็ดง่าย เฮ็ดบ่ง่ายเด้อค่ะ นั่น เบิ่งแล้วกรุณาสับตะไคร้ให้พร้อมนะคะ <laughs> ให้คะแนนความพยายามแหน่เด้อ เฮ็ดบ่งามคือเพิ่นก็ให้คะแนนความพยายามก็ได้ค่ะ โอเคนะคะ ตกลงตามนั้นนะคะ นี่เด็ดเอาเลย กะต่าอยู่ไกล <laughs> ห้ามด่าเด้ผู้ใดอะ ให้เบิ่งท่ายืนโลดจ้ะ นี่ ท่ายืนเลิศบ่ พอ เมือ พอแล้วค่ะ เมือก่อน นี่ค่ะพี่น้อง ในความเห็ดเต็มตะกร้านั้นนะคะ เบิ่งท่ายืนแพรวโลด <laughs> ให้คะแนนความพยายามหน่อยนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะพี่น้องค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้แพรวขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า อย่าลืมสับตะไคร้เด้อ เก็บเมื่อยอยู่เด้